ใช้แล้วค่อยว่าดี เห็นค่อยว่าเห็น ขลังไม่ขลัง ขึ้นอยู่ที่ใจศรัทธา นี่คืออมตะวาจาของหลวงปู่ทองมี สุจิตโต แห่งวัดบ้านแดงหม้อครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่ท่านปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ รูปเหมือนเหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกของท่านเสร็จแล้ว ท่านได้เปล่งวาจานี้ออกมา เป็นถ้อยคำที่ลึกซึ้งเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือเหรียญรุ่นแรกของท่าน เป็นเนื้อชนวนนะครับ เป็นเนื้อชนวนแช่ในน้ำมนต์ ปลุกเสก 1 ไตรมาสหรือ 3 เดือนเต็มนะครับ นี่นะครับ ปลุกเสกในไตรมาสปี 2568 นี้ เป็นเหรียญที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงามมาก ด้านหลังนั้นเป็นรูปของพระปิดตา ปิดทวารทั้ง 9 บ่งบอกถึงความเข้มขลังตามความเชื่อ ตามที่หลวงปู่ได้กล่าวด้วยนะครับว่า ขลังไม่ขลังขึ้นอยู่กับใจศรัทธานะครับ นี่สวยงามมากนะ เนื้อทองชนวนปลุกเสก 3 เดือนเต็มในไตรมาสปี 68 นี้ และแช่ในน้ำมนต์ด้วยนะ สร้าง 500 เหรียญ นี่ครับ ต้องลองใช้ลองพกพาอาราธนาติดตัวดู ถ้าชื่นชอบทักกันเข้ามานะครับ